ไอ้ดับมีตังค์อยู่ใช่ปะมึงมีตังค์อยู่ใช่ปะตังค์35,000
นี่ไง มีอยู่200,000 ทำไมแต่ว่า50,000ผมอ่ะไม่มี
เรียกพี่ ได้ได้ ได้ได้ไม่มึงออกตังค์เองนะเงินเขียวอะ
เท่าไหร่
ประมาณ 50,000 ไปดูโต๊ะเท่าไหร่ประมาณ 50,000มั้ง
ผมมีเป็นล้านอ่ะทำไม ผมฟาร์มอ่ะ ทำไมอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย
มัน40,000ปะ40,000ดับใช้40,000มึงกดตังค์มา40,000ดิมึงกดตังค์มา40,000ดิไปกดตังค์มา40,000ไปกดตังค์มาเนี่ยตู้เนี่ยกดตังค์มา40,000แล้วมึงเลขอะไร
กดมา100,000อ่ะเงินแก๊งไม่ต้องส่งละ
เออกดมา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 
ทำไมอ่ะ ผมรวยอ่ะ
ก็ไม่ต้องขับไงเพื่อน48อะ
เอ้าแล้วทำไมผมต้องขับอ่ะ ผมก็ขับ
<laughs>
ดูคติพันนิกเล่ผมไงชิวๆไม่คิดอะไร
กูไม่ขับ
เอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้า เพื่อนเบิกไม่ได้คืออะไร
<laughs> ใช่ใช่ครับพี่ ใช่พี่ตัวเนี้ยถ้าอยากให้มันเงียบต้องวิ่งออกนอกวงพูดไปแหละพี่อันเนี้ยไอ้เหี้ยเนี้ย
ขอตังค์ด้วยนะ เพื่อนผมมีตังค์20,000แล้วนะ
ไม่กดมาอีก20,000เพื่อนกดมาอีก20,000
ไม่มีละ
เนี่ยขอเพื่อน เนี่ยขอบอสดิขอบอสดิอะ
อิน
อะไรอะไรว่าไง ว่าไงนะไอ้ดับ
มันขอตังค์ 20,000
แจ็คมันบอกว่าขอตังค์นาย20,000
ไม่มีเหรอเพื่อนมี6,000ไอ้เฮียหมดแล้วว่าน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาแล้วครับพี่ผมมี80กล่องครับพี่
เอาห้ากล่องพอให้
โอ
อาร์ต
ดับน้องให้ดับ
พี่แจ็คก้ ระเป๋าอะไรครับ
ให้ดับตีเหรียญ
พี่ดาวกระเป๋าอะไรครับพี่
อาร์ต
ให้ดับตีเหรียญให้ดับตีเหรียญ
ดาวกระเป๋าอะไรพี่
912
อาเธอร์มีตังค์เหลือเท่าไหร่ครับอาเธอร์
ตอนนี้เหรอครับป๊า
เลขอะไรดับ 912ฮะ
ใช่ครับ
มีอยู่35,000ครับ
โอ้ยเย่
เดี๋ยวเราขายเงินแดงออกครับป๊า
เฮ้ยแต่ว่า
อาร์ต
เออแต่ว่าปลามีปูนะครับ
แจ็คพาพี่โดนจับ
เฮ้ยได้
มีเยอะจัดอะไปจกมาครับ
นี่มึงตีมึงตีนี่มึงตีโฮ
เอ้ยเอา โอเคครับป๊า
มีเกือบ100 ถุงครับไปจกมา
ปมึงตีโฮปมาสเตอร์ดิมึงตีโฮปมาสเตอร์ดิช่องที่สองไอ้ดับเข้ามา
อุ้ยได้ครับ
เดี๋ยวให้ครับอยู่ในตู้หรือเปล่า
ได้ครับป๊าขอบคุณครับ
ตีโฮปมาสเตอร์ตีโฮปมาสเตอร์
โอเคครับ
เดี๋ยวผมเก็บยานึงครับ
ไอ้ดับตีโฮปมาสเตอร์ห้าเหรียญเลย
โอเคหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
โฮปมาสเตอร์ช่องสองอะแถวซ้ายอะเห็นปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่ไม่มึงเห็นแล้วเหรียญใช่ปะเห็นเหรียญรู้จักเหรียญใช่ปะ
โอมาเตอร์
เออนั่นแหละตีห้าเหรียญ เอาดีๆ
ตีละ
นี่เองมานี่เอง
เอาดีๆไอ้เฮียดวงมึงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาดีๆ
เฮียเอาดีๆมึงตี
อะไร
มึงตีแตกเหรอ
ไม่ติดเหรอ มึงตีติดไปแน่กูได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้เฮ้ย
อ๋อ
ตีติดไปแน่ไอ้สัตว์
อยู่ไหมเนี่ยไอ้น้องอยู่ไหมเนี่ย
ผมมีโฮปอินฟิเนตหนึ่งเหรียญ
ตีอีกเออตีอีกตีอีกตีไอสัตว์ไอสัตว์กูตกใจเลยไอ้เหี้ย
ตีกัน ตีทีเดียวดิตีทีเดียวดิน้องคุย
เอ้าก็หายหมดแล้วกล่องผมอ่ะ
ฮะ
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
เอาดีๆดาบ 2%เองนะ
โอ้ยเฮียดวงโคตรขยะ ดวงมึงโคตรขยะไอ้น้อง
พี่เป่าอะไรพี่ดาวพี่เป่าอะไร
เอ้าคืออะไร
พี่ดาวพี่เป่าอะไรพี่
912อ๋อ
มันตีให้กันได้ปะอ่ะเถอะ
ตีอีกห้าพี่ไปตีอีกห้า
ตี มันกิฟเหรียญไม่ได้เพื่อนมันต้องตีเอง
อ๋อคิดไม่ได้โห
โอ้แล้วทำไมไม่ติดอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอาดีๆมึงตีไปห้าเหรียญป่ะเมื่อกี้
เออไงฮะ
ตีห้าเหรียญตีอันเดียวเหรอ
โอ้โห ไม่เพื่อนมันแตกหมดเลยเพื่อนมันแตกหมดเลย
ไม่ติดเลย
ใช่เหรอ โอ้โหมึงนี่แม่ง
อ๋อเสียตังค์ตั้งหมื่นเพื่อน คืออะไร
อ่า
อื้อหือ
ขอให้ติดนะพี่ดาวพี่ชิว
ฮะ
ฮะ
ๆพี่ดาวผมเอาให้อีก5 กล่องพี่มา
ไอ้ดับมึง
ดาบ 200,000 แล้วนะ
ตีผิดอ่านไหมเนี่ย ไอ้ดับมึงตีผิดอ่านปะวะเอาดีๆดับ
ไม่ผิดอัน
มึงตีอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
โฮปมาเตอร์
พี่ดาวปัดอะไรพี่พี่ดาวปัดอะไรพี่
กูกด ticket ละกูไม่ยอมกู
โอ้โห
พี่ดาวปัดอะไรพี่พี่ดาวปัดอะไรพี่พี่ดาวปัดอะไร
เสียตังค์ 20,000ละ
200,000เพื่อนไม่ใช่20,000ไอสัตว์
พี่พี่ดาวปัดอะไรพี่พี่ดาวปัดอะไรพี่ พี่ดาว เมื่อกี้พี่ดาวบอกปัดอะไรพี่
ไอ้เหี้ยตีของมันเตอร์ยังไม่ติดเลยสัตว์เอ้ย
อันนี้พี่ 912อ่ะตี5 กล่องพี่ตี5 กล่อง
โห 2%มึงยังแตกได้อะเนาะ
มึงนี่สุดยอดเลยอะ
เอ้าผมกด ticket ไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อื้อหือ
สุดยอดคนเลยมึงเนี่ย หมันมือว่ะ
เทียเหรียญก็ได้เพื่อนเทียเหรียญนี่มึงมีตังค์ในตัวปะเนี่ย
มาสเตอร์ ผมมีทำไม
ตันตีเลยงั้นตีเลย
ทีละเหรียญเหรอ
เทียเหรียญก็ดีกว่าเทียเหรียญดีกว่าเทียเหรียญดีกว่าดิ อย่าเพิ่งห้านะเอาทีละเหรียญเอาทีละเหรียญพอ
ทีละเหรียญได้ไง เอ้า ผมชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะ
เนี่ย อื้อหือติดทีสุดท้ายเอาตีอีกตีใหม่ตีให้ครบห้าเหรียญอะ
เอ้า ไอเห็นได้ไงว่าผมตีติด
ติดกี่อันติดกี่อัน
ตีทีละอันเพื่อน
ได้ยินเสียงไงไอ้โง่
มันมีเสียงเหรอ
ใช่เพื่อน
อื้อหือ นับ
ไร
ติดปะ ติดไหม
ไม่ติดเพื่อน
ไม่ติด
ฮะ
แตกไปอีกเหรียญหนึ่งละ
เอาดีไอ้ดับกูตีไม่แตกเลยนะเว้ยสักเหรียญอะ
เนี่ยได้สองเหรียญละมันเสียไป 13กล่องได้มาสองเหรียญ
อ่ะ โหเยอะ
อะไร
เหมือนวันนี้เหมือนเสียเงิน <laughs> อาเธอร์ตีคลิปตัวนั้นไม่กี่อันนะครับ วันนี้
ตีไป
อ่ะได้สามเหรียญละ
ตอนวันนี้ตีไปเพิ่มอีก3ครับอะ
โอ้โห
ไม่ติดแล้ว
อื้อหือ
แก๊งเรา
เมื่อกี้ตะเหรียญก็ตีไปไอ้ตะคิวอะคิวก็ตีไปตะคิวอะ
เสียเงินไปหลายล้านเลย ติดปะติดไหม
โอ้
ไม่ติด ตีห้าติดหนึ่งอะตีห้าติดหนึ่ง
ติดปะ ตีห้าตีหนึ่งก็ยังดีนะเว้ย
แหว ตีติดละตีติดละไอ้โง่ตีติดละไอ้
ใช่ ไม่
ครบ
โง่ตีติดละไอ้โง่
มึงขายเหรียญหนึ่งมึง
ไหมครบไหม
ตีติดละไอ้โง่
ขายเหรียญหนึ่งมึงขายเหรียญต้อง
ผมเอาให้ผมเอาให้ผมเอาให้
หืม
อาเธอร์บอกไอ้เหี้ยลำบากกูแท้
โอ้โห
ชิวๆไม่คิดอะไร
ไอ้เหี้ยมันแตกได้ไงวะผมตีไม่แตกเลยนะเว้ยเพื่อน
ๆจริงเพื่อนฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ทำอะไร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ็คกันดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรน้อง
ติดคุกเหรอครับทำอะไรมาเนี่ย
ติดคุกเลยไปแหกคุกช่วยมาเนี่ย
ติดคุก
อ๋อรถมันไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ปะ
คือ
อ๋อใช่มัน
ผมไปกับเจดอะ
ไอ้เหี้ยนี่
น่าจะไม่แตกอะ
ผมไม่เคยโดน
ตีเหรียญไอ้เหี้ย
น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
จับเลย
นี่ตีเหรียญโฮปมาสเตอร์แตกว่าจวน
โอเคไม่เป็นไรน้องเลิฟ
ฮะ
ตีแตกไป
ไม่เป็นไรครับ
ตีกี่เหรียญ
11 เหรียญอะ
ครับ ครับเจอกันครับ
เฮ้ย
แจ็คเบอร์แจ็คเบอร์อะไร
ดวง
71848 ครับ71848
นี่ดวง
เฮ้ยไอ้แจ็ครถน้องที่ผมให้ยืม C8 ไปเขาโดนเขาเกมไว้เพื่อน
ใช่เหรอ
ดวง
มันสู้ไม่
ขับได้ 200เออผมขับ207อ่ะเพื่อน
ดวงเหลือ
เออ
เฮ้ยมันแรงขนาด
บอสขอเบอร์หน่อยครับ
เพื่อนรักครับ
ฮัลโหลครับ
71ได้เลยได้บทเลยนะ
อยู่เลเบล
โอเค
ผมแจ็คผมได้แล้ว
ไอ้ดาบเอาอะไร เอาอะไรอีก
ฮะ
มามามาเดี๋ยวมึงดูของเดี๋ยวกูดูของให้แป๊บนึงอยู่ใกล้กูนี่
ตีอะไรอะบอสไม้เหรอ
ใช่ให้ดาบ
จะขึ้นอะไรอ่ะไม้เหรอ
มาให้ดาบ
อยาก
เซรามิก
คือผมเล่นไม้โหดใช่ไหม
เซรามิก50เพชร50ใช่ปะ
เซรามิก 50 เพชร 50
เซรามิก 50 เพชร 50
แล้วก็ EXP
300 AP 300 แล้วก็คริสตัลบอล25
สวัสดีครับสวัสดีครับ
steel bar 101
ป้าผม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไปฟาร์มต่อแล้วนะครับป้า
พี่บางสวัสดีครับพี่บางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเบอร์ผมขอเบอร์ไว้หน่อย
โอ้พี่บางไปไหนมาพี่
สวัสดีครับคุณโลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้พี่โอ้ผมหาเบอร์พี่อยู่เนี่ย
EXP 300ฮะ
เฮ้ยพี่
เอ้า
80709 ครับพี่บาง
หนูได้โฮมมาสเตอร์
พี่ชื่อบังเหรอ
อุ้ยได้แหกปากซะดังเลย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ห่าไอ้ห่านี่
ตีแตกไปน้อง
พี่หนูตีทีเดียวหนูติดอ่ะ
80709ครับพี่บาง
นั่น
พี่ชื่อบังเหรอ
เรียกอะไร
อ้าวเ
พี่
ไอ้ดับมานี่ก่อนดับมานี่ก่อน
ฮ้ย
สมน้ำหน้าไม่ยอมตอบ
เอ้า มันอุ้มแล้วมันก็ไม่มันอุ้มมันก็ไปเด้งหน้าคุกอยู่ดีว่ะ
เอ้า
25ใช่ปะ
บอสมันไม่ช่วยอะไรเลย
25 25แล้วก็ EXP 300กูให้ไปยังวะ steel bar อีก 100
ไม่มีผลเดี๋ยวไปรับก่อนเดี๋ยวไปรับบ้างก่อนครับเดี๋ยวมา
ได้ได้ได้
อะไร25คืออะไร
ขาดอะไรอีกลองกดดิลองกดที่ไม้พูดิว่าขาดอะไรอีก EXP ปะขาดปะ
EXP
EXP ฮะ อืมตีได้ละตีเลยเงิน30,000นะเงินในตัว30,000นะ
ว่าไปน้องชาย
ได้ยังได้วุฒิยัง
มินขับไม่เห็นโดนจับเลยน้อง
เออมันน่าจะช้าเพื่อนถ้าคนปกติขับอะเพื่อนมันไม่แรงขนาดนั้นด้วยโควิดอะ
ดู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 ไอ้เฮียนี่ เย้ได้ไหมทั้งนั้นอะ
ผมตีบวกห้าแป๊บ
โอเคป่ะเพื่อนมีไฟแล้วใช่ปะเพื่อนไม่ต้องกด ticket แล้วนะพอแล้วนะไม่ต้องกด ticket แล้วนะ
กดไปแล้วทำไม
ไปปิดไปปิดไปปิด
ไม่ทันละปิดไม่เป็น
ไปกวนเขาอีกมึงไอ้ดับเอ้ยไอ้ดับเนาะไหนไหนได้วุฒิยังถือดิถือด้วยหน่อย ถือดูหน่อยดิอาวุธอะเพื่อน
เอ็ก คิตโตโกคิตโตซิลเวอร์โอ้ ให้เยอะจังวะ
จะตีบวกเหรอ่ะมึงจะตีบวกเหรอ่ะ
เจอบวกเลยเหรอ เจน้องคุยเอาไม่กันไอ้น้อง
เดี๋ยว ขออนุญาตตีบวกหนึ่งแป๊บ
ขอของเลยมาโทรหาของดิโทรหาคลังดิโทรหาคลังดิโทรหาคลังดิ โทรหาคลังดิโทรหาคลังดิ
มันติด100%ไหม
ไม้ติด100บวก0อะ
บวกหนึ่งอ่ะ
ไม่บวกหนึ่งไม่รู้50 50มั้ง
เบอร์อะไรนะครับเมื่อกี้ผมไป
บวกหนึ่งวันนี้พระจันทร์มันยังไม่เต็มดวงอะดิเพื่อนไว้ก่อนแล้วกันนะบวกหนึ่งอ่ะ
แปด 80709 ครับพี่
<laughs>
80709ครับ
ทรงมันไม่ค่อยดีอ่ะมาม้าขอ
เจ็ดอะไรนะ
อะไรนะพี่
ตังค์หน่อยจะตีไม้บวกหนึ่งขอตีไม้บวกหนึ่ง
เจ็ด
80709 ครับ
หน่อย
พี่แจ็คกะลุงกุ้งเลยจ้า
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
ติดแล้วทำไม
เหมย เหมยลี่อะไรจ้าติดอีกอัน
ขอตีบวกหนึ่ง
ขึ้นครับ
แล้วโฮมมาสเตอร์
ขึ้นครับพี่
สวยไอ้นั่นตีติดตีแตกไป11เหรียญอะ
เพื่อนให้บวกศูนย์มาแล้ว
หนู
แฟนหนูอะ
หนูหนูหนูขาดสามเหรียญไม่ใช่แฟนหนูไม่มีแฟน
เอาบวกหนึ่ง ขอหน่อย
แฟนหนูอะตีติดตีแตกไป11เหรียญอะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมดวงเขาแย่จัง
แท็กอะไร
หนูเดินไปถามมันดิ
เนี่ย ขาด
มันโง่ไอ้นั่นอะตีทีละ5เหรียญอะเมื่อกี้
โหพี่ทำไมดวงพี่แย่จังอะ
โอ้ ปิงอ่ะ มาปิง
วัดปะเพื่อน เฮ้ย
พี่ทำไมดวงพี่แย่จังอ่ะ
ดาบดาบ
เอาพี่ตีทำไม
เอาไปตีเขาทำไม
ตีเอา
ดาบ
ครับ
ตีหนูทำไม
ดาบ
พี่ ขอโทษเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันนะ
โอเค
<laughs>
ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
รอก่อน พี่ชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ย
เลครับ
เลไหน เลมัสซิริโอ
รู้จักเลเยสอะเลเยสอะเลเยสอะเล
619
เลเยสครับ
เยสรู้จักรู้จักเลเยสอะ
ซิกวันไหนอะ
เยสเลเยสอะ
ใช่ใครไม่เยสผมเยส
เย
มุสตาฟารอเยสอะ
ฮะ
มุซาฟาลอเยสอะ
เยสเยสตึงอะตึงอะตึงอะคือตึงอะหล่อหล่อ
นี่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 คนนี้รวยดับหัวเหลืองนี่รวย
ขอ
นะคุยเดียวคุยเดียวคุยดีคุยดีพูดดี เฮ้ยไปตีเขาทำไมล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมกดผิดขอโทษ ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยนิดนึง พี่คนเนี้ยพาผมโดนจับ50,000
ฮะ
พี่แจ็ค
เลขอะไร
ขับรถ
กะลุงกลุ่มอะไรจ๊ะ
ขับรถไม่เป็น
ว่าไงครับว่าไง
อ่ะกระเป๋าเลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
พี่คนเนี้ยเขาเอาตังค์หนูไปทั้งหมดอ่ะ
912
833
15,000 แล้ว
ไปดู
เขา
เขายังไม่
833
ไปทำได้ไงเอาไปทำอะไร
คืนเลย
จู833
ขอบคุณครับ
ไม่รู้เขาขอตังค์หนู
833เหรอ
จู 833
เขาเอาไป 15,000
โอเค
ขอหนึ่งกล่องด้วย
แบ่งคนละ
ทวงไปไปทวงไหมไปทวง
ขอหนึ่งกล่องขอหนึ่งกล่อง
กล่องอะไรล่ะ
ไหมไปทวงมันไหม
ไปทวง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับทำอะไรอ่ะ
ผม
นี่ก็เสียบเหมือนกันดับสวัสดียัง
โลพี่
ฮะ
สวัสดีแล้วคนเนี้ยหล่อ
อุ้ย
คนเนี้ยคือตึงอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
เนี่ยใช้นี่ให้มันหน่อยครับ15เอ้ย15,000เนี่ยใช้นี่ให้มันหน่อย
ฮะ
เนี่ยเขาเอาตังค์หนูไป
15,000 เหรอ
ใช่ครับ
15,000
ผมไม่ได้เคยเอาตังค์ใครไปเลย
ใช้นี่ให้มันหน่อย
หนู
ผมไม่ได้เอาตังค์ใครไป
มีบิน กระเป๋า428เนี่ยหนูมีบินอ่ะ
อ๋อพี่ ได้แล้วไม่เอาคืน
ชุดหนึ่งมันจะ200
มึงโดดทีนึงดิดับโดดทีนึงดิ
30,000ชุดหนึ่ง200
ขอบคุณครับอุ้ยหนูอยากได้ weapon box อีกอันนึง
เพื่อนไป training ไหม เพื่อนมันตีแรงไหม
มาไง
เอาไหมจะเอาไหมผมมีผมเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่ผมดู
อ่ะตีกูดิตีกูดิ โหยังกระต่อยเฮีย มึงลองถีบกูดิมึงลองถีบกูดิ
พี่มีใครมี weapon box ขายไหม
สวัสดีครับพี่
เอ้าทำไมเสียงมันเป็นเสียงมีดอ่ะ
พี่มี weapon box ขายไหม
บางทีบางที
คือหมัดผมหนักกว่าคือพูดตรงๆแล้วอ่ะ
ตีนกูหนักกว่าปะ
ชก ดูดูดูรีตัว
กูถีบหนักกว่าเห็นปะ
มีตังค์เท่าไหร่ละ
เชื่อกูยังว่าถีบหนักกว่าเห็นปะ
พี่มี weapon box ขายไหม
ถีบหนักกว่า เนี่ยเห็นปะ
เพื่อนผมหิวข้าวแล้ว
หนู
เดี๋ยวผมมานะเฮ้ยเพื่อนผมหิวข้าว
ถีบหนักกว่าเห็นปะ
เพื่อนแป๊บนึง
ไปเดี๋ยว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 
ผมกินละผมมี
โอเค
ผมมีชุดยังชีพอะเพื่อนคือผมไม่ต่อให้ผมไม่มีตังค์อะผมก็ยังมีชุดยัง
พี่เอา weapon
<laughs>
ชีพอยู่ทำไมอ๋อ เตรียมพร้อมอะเตรียมพร้อมอะ
เฮ้ย ไม่มึงอย่าไปตีใครเขามั่วนะไอ้ดับไม้อะมันโดน ticket นะมึงโดน
ทำไม
ticket นะมึงตีมั่วอะ
เอ๋อเพื่อน ticket ทำไมผมก็ขอโทษดิ
ก็มึงจะไปตีเขาทำไมล่ะ
เอ๋อบางทีก็กดผิด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดปะเราได้ดับเดี๋ยวา
ไปเพื่อน ไปเป็นชุดดับเราได้แบบ น้องไปไหม
เพื่อนผมหิวข้าวอะ
สวัสดีครับแป๊บนึงนะ
พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ